ไปหาเพื่อนมาตัวแทนมาตัวตายตัวแทนมา สักคนหนึ่ง เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็วอีกคนหนึ่ง เอาผู้ช่วยเหลือสองคนลุกยืนก่อนครับผู้ป่วยนอนลงนอนลงผู้ป่วยนอนลง ขั้นแรกนะครับ ให้ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนนะครับนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางเดียวกันนะครับ คุกเข่าคุกเข่า ยกเข่าขึ้นข้างหนึ่ง ยกเข่าขึ้นข้างหนึ่งครับ ข้างเดียวกัน ผู้ช่วยเหลือไม่ใช่ผู้ป่วยอ่า ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่ง จะทำการเอามือ สอดไประหว่างต้นคอและไหล่ มืออีกข้างหนึ่ง กลางแผ่นหลังนะครับกลางแผ่นหลัง อ่าคนที่สอง มือข้างหนึ่ง อยู่บริเวณน่องหรือต้นขาเอ้ยต้นขาต้นขามือ มือข้างหนึ่งต้นขาก่อนต้นขาก่อนอีกข้างหนึ่งบริเวณน่องสอดมือเข้าไป ครับ ขั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะครับ คนที่หนึ่งจะให้สัญญาณในการยกครับ ขั้นที่หนึ่งจะให้สัญญาณนับหนึ่งสองสามครับ แล้วก็ยก ผู้ป่วยขึ้นมาวางบนเข่ามาพักบนเข่า ครับ เอา เดี๋ยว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 ครับนับดังๆให้เพื่อนได้ยิน เอานับ คุกเข่าอยู่ยังไม่ให้ยืนคุกเข่าอยู่ครับเออ นั่นแหละ ขั้นต่อไป คนที่หนึ่งนับเหมือนเดิมครับ หนึ่งสองสามแล้วก็ยืนขึ้น อ่าหนึ่งสองสาม ยกผู้ป่วยให้แนบชิดกับตัวเราครับ ให้หัน ให้ผู้ป่วยให้ผู้ป่วยหันหน้าเข้าหาเราครับ ให้ผู้ป่วยหันหน้าเข้าหาเราให้หาตัวเราเอา เอียงไปอย่างนี้ เอาประมาณนี้ครับประมาณนี้เอาโอเควางลงวางลง